ตื่นแต่เช้าครับวันนี้ ตื่นเช้าทุกวันมาเก็บหญ้าให้เต่ากินครับ เต่าที่ผมเลี้ยงไว้ครับ เงินเอ้ย เงินเอ้ยโถเอ้ยสิงเอ้ยเอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ เงินเอ้ยโตเอ้ยสิงเอ้ย เลี้ยงง่ายนะครับไม่เลี้ยงไม่ยาก ก็หวังว่าจะอาศัยได้ลูกเขา มา ทำอาชีพทำรายได้ได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงวัยที่เขาจะออกไข่ออกลูกนะครับก็รอกันไปครับตอนนี้ อุ้ย ไม่ต้องตกใจลูกแหมเข้ากล้องหน่อยวันนี้ตกใจครับ ที่ผมต้องเดินย่องๆนี่ไม่ต้องสืบเลยนะครับเพราะว่ารองเท้ามันติดขี้โคลนครับ ฝนมันตกครับอันนี้ ที่นี่ตกหนักมากตกเกือบทุกวันเลยครับเขาหน้าฝนอยู่ตอนนี้ ทุกอย่างเฉอะแฉะเละเทะหมดครับ ทำอะไรก็ลำบากครับตอนนี้ ตอนนี้ก็มีอีกโครงการหนึ่งของผมนะครับก็คือโครงการ เลี้ยงไก่ชนนะครับ สร้างบ้านด้วยตอนนี้ เลี้ยงสัตว์ด้วย เดี๋ยวเราไปดูไก่ชนผมกัน เดินยากครับ เละ อึบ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  อึบนี่ครับเป็น ผมเอามาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับอันนี้ ไก่สายพม่านะครับ นี่จะมีตัวเมียสองตัวครับ ตอนนี้อยู่อย่างนี้ไปก่อนกำลังจะ ทำบ้านให้เขาครับ สร้างบ้านให้ตัวเองด้วยทำบ้านให้ตัวเองด้วยทำบ้านให้ไก่ด้วยโอ้โหหลายอย่าง มาพร้อมๆกันเลยแล้วก็มาเป็นหน้าฝนด้วยครับเนี่ย นี่บ้านไก่ครับ <coughs> ขึ้นเสาเรียบร้อยแล้วนี่ อืมเสียงดีนะเนี่ยบอร์ดใหญ่ นี่โค้งเสาขึ้นเรียบร้อยแล้วครับใช้ไม้ยูคาลิปตัสทำครับ นี่ ทำแบบให้เราแบบสามารถเข้าไปเดินได้ครับเดี๋ยวรอดูบ้านเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ